อโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเป็นใครผมเชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะกับใน mod ที่มีชื่อว่า Weird Things Mod นั่นเองเนี่ยผมโอเคนะครับถามว่าคำว่า weird มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าแปลกหรือว่าพิลึกกึกกืออัศจรรย์อะไรประมาณนี้นะผมแต่ถ้าเราลองดูแล้วเนี่ยมันก็อัศจรรย์จริงนะครับพอเรามาโฟกัสกันดูใกล้ๆก็ผมจะเห็นได้ว่า <laughs> จะมีพวกแบบยังไงอะวัวครับผมแต่ว่าแม่งเหมือนแม่ไก่บินได้โอ้ my god นะฮะดู <laughs> โอ้ น่ารักมากครับผมนะฮะโอ้ครึ่งวัวครึ่งไก่โอ้พระเจ้านะผมโอเคเรากลับไปที่รีวิวของเรากันเลยดีกว่านะผมโอเคเราจะมารีวิวในของแต่ละอย่างนะฮะโอเคเราจะไปดูกันเลยดีกว่าครับผมอย่างแรกครับผมที่ผมจะต้องรีวิวนะฮะก็คือของที่อยู่ในกล่องพวกนี้นะครับนี่ครับผมชุดดิน ครับผมชุดกากๆใส่แล้วก็กากนะฮะพระเจ้าถามว่า craft ยังไงกดตัว R ครับผมนี่ครับผมใช้ดินนะฮะในการ craft นะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันสามารถ craft ได้ยังไงแม่มันสามารถใช้ได้ยังไงนี่ ใส่แล้วหล่อเลยนะฮะเหมือนเอาขี้มาปะตัวโอ้พระเจ้าดูแล้วงั่งมาก <laughs> เออน่ารักเว้ยน่ารักน่ารักพี่มึงดูเกาะเพิ่มมา2โอ้ my god นะครับต่อไปครับผมจะเป็นเครื่องอาวุธนะฮะเครื่องมือเครื่องใช้ในการใช้นะฮะเรามาดูดาบกันดีกว่าดาบ2 4.1 damage นะฮะ ฟันตัวอะไรก็ไม่ตายมั้งอย่างเงี้ยพระเจ้า 4.1 damage เรามาลองโฟกัสดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าผมว่า 4.1 damage จะทำอะไรได้มากกว่าที่คิดหรือเปล่านะฮะขอโทษนะน้องวัวจอ ตัวนี้ที่ผมไม่รู้ชื่อโอ ใช้2ทีเจ๊งมึงบ้าเปล่าพี่ชาย นะฮะอย่างนี้นี่กูถ้าได้กูใช้มันไม่ระเบิดคามือ <laughs> เดี๋ยวเราลองไปขุดหินกันเลยไปขุดหินกันดูดีกว่านะฮะเดี๋ยวนี่ตัว NPC ครับผม NPC หน้าไก่พระเจ้าโอ้เดี๋ยว คอด emerald ให้ผมเหรอ โอ้โหประหลาดจริงเว้ยนะฮะประหลาดจริงๆ <laughs> นี่ครับผมมีแร่ต่างๆมากมายว่าจะเป็นแร่ของ ruby นะฮะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ruby ทำอะไรได้นะฮะเราลองขุดดูโอ้โหขุดไม่เข้าเลยหรือเข้าเนี่ย เข้าครับผมใช้ครั้งหนึ่งดูหลอดแม่งจะเจ๊ง มึงบ้าเปล่าไอ้ชาย โอ้โหกูตัดต้นไม้2รอบ ใช้2ทีนะฮะใช้ทำแมวอะไรวะ พูดเลยอันนี้ <laughs> ระเบิดคามือ <laughs> โอเคอันนี้มันเป็น chicken grass นะครับผมก็คือดินของไก่นั่นแหละเอาง่ายๆครับผมก็คือจะมีอยู่2แบบนะถ้าเรารอไปนานๆนะครับผมแล้วมันจะมีหญ้ามาติดแค่นั้นนะครับนะฮะถือว่าเป็นของสะสมที่ค่อนข้างที่จะโอเคกันเลยทีเดียวแป๊บนึงเหอะผมขอบินกลับไปเหอะนะฮะมันช้าว่ะ โอเค เรามาบินกันไปเลยดีกว่านะครับผม หลังจากที่ผมไม่ได้รีวิว mod นานแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว mod กันบ้างนะฮะ นี่ครับผมมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะฮะ แล้วค่อยรีวิวแร่ในแต่ละอันนะครับผม ต่อไปนะฮะ เราจะมารีวิวอันนี้กันก่อนดีกว่า นี่ครับผม Dirty Dirty Food เนี่ยครับผมมันเป็นอาหารนะฮะ มันเป็นอาหารยังไง เอาไว้กิน <laughs> กูกินดิน กูแดกดินเข้าไปครับผมพระเจ้า น่าเกลียดครับผมเดี๋ยวผมค่อยรอให้อะไรนะหลอดอาหารมันลดไปเยอะกว่านี้ก่อนเนี่ยผมแล้วเดี๋ยวผมค่อยกินให้ดูนะผมว่ามันเพิ่มเท่าไหร่นะฮะโอเคต่อไปนี่ครับผม Rendium Ore นะครับผม Rendium Ore นะครับสามารถหาได้ตามอะไรนะ Ender นะครับผมคือคุณจะไปเจอได้ที่ Ender เท่านั้นนะครับพระเจ้ามันทำอะไรได้ครับผมเราลองขุดดูนะฮะนี่ครับผมจะเป็นบล็อกอย่างนี้นะฮะสุดยอดมากครับผมแล้วมันจะเรืองแสงโอ้โห เรืองแสงได้แบบสุดยอดมากๆเลยทีเดียวถามว่าทำยังไงต่อทำยังไงต่อก็เอาไปเผาสิครับพระเจ้านะฮะไปเผาถามว่าเผายังไงโอเคเราเอาเตาเผาออกมาก่อนเนี่ย โทษโทษโทษลืมเตรียมตัวลืมเตรียมเตาเผานะฮะเราหาแร่อยู่ไหนวะ นี่ไงแร่นะฮะใส่เข้าไปเฮ้ยออกมาก่อนนะผมนี่ฮะ ใส่เข้าไปนะครับแล้วเราก็รอครับผมว่ามันจะเป็นอะไรออกมานะฮะโอเคนะครับอันนี้นี่ขอรีวิวอันนี้ก่อนดีกว่าขอรีวิวแบบไปทีละขั้นทีละอันนะฮะเผื่อมันจะได้แบบไม่ต้องแบบยังไงเสียเวลานี่ครับผมเราก็จะได้ไอ้แร่หลากสีนี่มานะครับถามว่ามันทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้นะฮะฟังใหม่ครั้งทำอะไรไม่ได้ฟังใหม่ครั้งทำอะไรไม่ได้ <laughs> แล้วมันทำบอกแล้วมึงจะมีไว้หาพี่เองเหรอนะครับมีครับผมมีไว้ตกแต่งประดับบ้านนะครับซึ่งคุณจะได้บล็อกอันนี้ออกมาเนี่ยผมนี่ครับผมพอเราตกแต่งมาปุ๊บเราก็จะได้บล็อกอันนี้ออกมาเรืองแสงมึงคิดว่ากูอยู่ดิสโก้ขับหรือไงครับพระเจ้านะแต่ว่าก็สวยดีนะนะฮะมึงไป Ender เพื่อมึงมาเอาแค่เนี้ย พูดเลยแค่เนี้ยนะฮะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ละจริงๆต่อไปนะครับผมกล่องไก่ทำยังไงนะครับผมก็เราก็จะมาดูกันเลยกว่ากล่องไก่มันทำยังไงวะนี่ครับผมแล้วผมขอกดตัว R นี่ผม R นะฮะก็จะเห็นได้ว่าเอา feather มาครับผมแล้วก็ล้อมรอบด้วยกล่องนะฮะก็จะได้กล่องไก่ถามว่ากล่องไก่อันนี้มึงหยิบออกมาแล้วมันจะเพิ่มอันเหรอไม่ใช่นะฮะเป็นกล่องธรรมดาธรรมดาดูหน้าตากากกวนตีนนะครับผมแต่ว่าเราสามารถวางไว้2อันได้นะฮะผมสุดยอดไหมสุดยอดสุดยอดตรงไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิด game mode กูก็ว่าแม่งกูทุบทีมันพังเลยนี่ว่ะโทษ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 โอเคเราออกมารีวิวกันก่อนใกล้ๆนะฮะใกล้ๆโอเคผมขอวิ่งวิ่งหน่อยดีกว่า เราให้วิ่งเยอะกว่านี้ครับผมแล้วมันจะได้แบบหิวข้าวไวนะฮะผมแล้วก็ผมจะค่อยรีวิวม็อบนะฮะผมม็อบนี่ผมม็อบเต็มไปหมดเลยนะฮะ สุดยอดมากนะฮะผมสำหรับม็อบ <laughs> ม็อบนะฮะโอเคถามว่าอันนี้คืออะไรครับผม Attack บวก7นะฮะนี่พอเราปาไปก็จะเห็นได้ว่ามันน่ารัก <laughs> น่ารักมากๆวิธีการ craft ผมไม่รู้หรอกนะว่ามัน craft ยังไงแต่ผมคิดว่ามันต้องมีวิธีการ craft เอ้ยไม่มีหรอกผมคิดว่ามันต้อง drop ออกมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งครับผมเราอาจจะฆ่าไก่อะไรพวกนี้เยอะๆก็เป็นได้นะฮะเราถึงจะ drop ไอ้นี่ออกมาไอ้นี่ damage 7ครับผมหรือว่ามีความแรงเท่ากับดาบเพชรนั่นเองเนี่ยครับผมแต่ที่สุดยอดครับผมนั่นก็คือนี่ครับสมมุติว่าเราแป๊บหนึ่งนะ มันสามารถ ทำอะไรได้วะ Game mode 1กูมานั่งพิมพ์แบบนี้ตั้งแต่แรกๆกูกดลูกศรบน มันออกมาไม่ง่ายกว่าเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาขวา pig ก่อนเนี่ย pig อยู่ไหนวะ นี่ผมเอา pig ออกมานะฮะ นี่ครับ แล้วก็เราก็สามารถกดที่ขวา เฮ้ย หรือว่ากดฟัน ที่ขวาที่ตัวมันเนี่ยผม แล้วมันจะมีฟ้าผ่าหรือกดอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ แล้วฟ้ามันจะผ่าลงมาผม แล้วก็จะกลายเป็นซอมบี้ pigman นะครับผม ซึ่งถือว่าโอเคไหมก็มันก็ไม่น่าโอเคเลยครับนะฮะ damage ถือว่า7 7นี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ เราต้องทำอะไรสักอย่าง <laughs> เอ้ย แต่ว่าดูรูปร่างมันแล้วมันน่ารักมากครับผม แต่ว่าสามารถแปลงรูปหมูพวกนี้ให้กลายเป็นซอมบี้ pigman ได้ครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ากดตัวอะไรนะจำไม่ได้นะครับผม ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรีวิวอะไรต่อ รีวิวเจ้าหมอนี่เราได้ออกมาแล้ว นี่ครับผม นี่เป็นลักษณะของแร่นะฮะผมเป็นแร่ของมันออกมานะครับนะเขียนว่าอะไร radium crystal นะครับผม อันนี้ต่อไปนะครับ อันนี้นี่เป็นคุกกี้นะครับผม เมื่อคุณขุดออกมาแล้วคุณก็จะได้คุกกี้นะฮะ แปลกประหลาดจริงๆนะครับผม สุดยอดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอกินดินเข้าไปเป็นอาหารเช้าก่อน โอ้โห เพิ่มไป2หลอดครึ่งนะฮะ ถือว่า เยอะนะ เยอะนะ เยอะมากนะครับผม2หลอดครึ่งนี่เยอะมากครับผม อ่ะ ต่อไปครับผม เราจะทำการ รีวิวนี้ครับผม Throwable Villager ครับผม หรือว่า ปลา <laughs> โอ้โห หรือว่าเป็นการปา Villager ไปนั่นเอง ถามว่าอันนี้มันคืออะไร มันคือระเบิดครับผม <laughs> แล้วรุนแรง รุนแรงมาก แม่เจ้า กูตายเลยอ่ะ โอ้โห กูนี่ถึงกับตายเลยนะครับ ชุดดินกูไม่ได้ช่วยหานอะไรกูเลย นี่ครับผม โอ้โห ปา villager <laughs> เออ ใช้ได้เว้ย ไก่ตาย โอ้ เฮ้ย มึงบางทีมึงก็รุนแรงไปเพราะว่ากูอยู่ไกลรัศมี 50 เมตร มึงระเบิดทีกู dead เลยนะฮะ โอ้ นี่ไงครับ ruby ครับผม เราเจอ ruby แล้วนะครับ แต่ว่า ruby ถามว่าทำอะไรได้นะฮะ ไม่รู้ครับผม นี่ครับ ruby นะฮะ ruby นี่ครับผม เรามาดูอะไรดีกว่าว่ามันทำอะไรได้ก่อน ไม่มีครับผม ดูฮะ มี ruby เหมือนให้มึง เอาให้กูเก็บไว้เนี่ยผมทำบล็อกได้ทำ block of ruby ได้ แค่นั้น จริงๆทำอาวุธไม่ได้ noob มากๆนะฮะ อันนี้เป็นพื้นดินของdirt chicken นะครับผม ใช่ป่าวะ กูจำไม่ผิด chicken dirt นะครับผมที่ผมบอกไปตอนตะกี้นะครับ โอเค ต่อไปครับผมเราจะรีวิวของสิ่งสิ่งหนึ่งครับผมนั่นก็คืออะไรวะ เนี่ย หอ <laughs> หรือว่า อะไรนะพั่ว พั่วนะครับ มันไม่ใช่พั่วดิเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกว่าที่พรวนดินแล้วกัน เรียกที่พรวนดินแล้วกันนะครับผม วิธีการ craft ผมกดอย่างนี้นะ กด R นี่ครับผมถามว่าไอ้เจ้านี่เอามาจากไหนครับผมเอามาจาก R นี่ครับผมแล้วก็เอานี่ครับผมเอาnetherrack ครับผมการขุดดินของในนรกมาครับผมแล้วก็นี่มันไม่ใช่ดินอ่ะมันเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับผมแล้วเอาไปเผาก็จะได้ nether brick มาผมพอได้ nether brick เสร็จแล้วปุ๊บให้เอาไปผสมกับไฟถามว่าไฟเอามาจากไหนไฟเอามาจากอันนี้ครับผมเป็นแร่ที่อยู่ในนรกนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงมันจะเริ่มค่ำแล้วครับผมขอปรับเป็นตอนเช้าก่อน โอเคนะฮะมันเริ่มค่ำแล้วนี่ครับผมนี่ฮะอันนี้ถามว่ามันเป็นแร่อะไรชื่อแร่อะไรวะ ผมจำไม่ได้อะนะฮะเพราะว่ามันไม่มีบอก เยี่ยมไปเลยนะฮะ แต่ว่ามันจะสามารถ เก็บปุ๊บมันจะได้ไฟออกมา <laughs> นะผมได้แร่ไฟออกมามันเป็นยังไงวะ กดวางก็จะเป็นไฟ เออ เหมือนกูจุดไฟแช็กอะไรประมาณนี้แบบนะฮะ เออเดี๋ยวกูแดกดิน What กูไม่น่าเลยเว้ย โอ้โห กูตายอีกแล้ว game mode 1แม่งกดคลิกขวาทีของที่กูทำไว้เจ๊งหมดดิ เฮ้ย อยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ย ของกล่อง NPC หายไปกับตา เอายังนะฮะ ไอ้เจ้าพวกนี้หายได้ <laughs> แต่ว่าตรงนี้ห้ามหายนะห้ามหาย เพราะว่ากว่ากูใช้เวลาเสกมา 20 ปีนะครับผม โอเค ต่อไปครับผม ถามว่าอันนี้มันทำอะไรได้นะฮะ เราจะไปทำการพรวนดินกันเลยดีกว่าครับผม เวลาไปพรวนดินนะฮะ ก็คือ ให้ระวังตัวเองเอาไว้ด้วย พอเรากดคลิกขวามันก็จะ <laughs> เทพเจ้าลงโทษ พี่มึงสอนนะฮะ ฟ้าผ่ากลางหัวโอ้โห ยังไม่หยุดนะฮะพรวนดินแต่ละทีนี้กูแทบจะเสียชีวิตนะครับผม ขอพรวนดินหน่อยเชื่อโอ้ นี่ what the ผมเพิ่งรู้ โอ้ ผมชอบไปกดโดนระเบิดว่ะนะฮะ เอาระเบิดออกไปก่อนนะฮะ กูกดโดนระเบิดที่กูตายหาตลอด เออ แปลกจริง ถามว่าระเบิดครับยังไงผมยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมเลย นี่ครับผมก็เอาemerald วางไว้ตรงกลางเลยแล้วก็เอา TNT ล้อมรอบ4อัน snowball แค่นี้แหละครับนะฮะ แต่ว่าชุดกูมันไม่เจ๋งว่ะเออชุดนี้นี่ดีนะ ถึงแม้ว่ามันจะปกป้องน้อยไปหน่อย แต่ก็ถือว่าช่วยกูได้เยอะนะครับผม โอเค เรากลับไปที่เดิมดีกว่า นะฮะ ต่อไปเราจะทำการรีวิวสัตว์ของแต่ละตัวนะฮะผมว่ามันเกิดตรงที่ไหนบ้างนะฮะผม ผมไม่รู้หรอกว่ามันเกิดที่ไหนบ้างนะ แต่ผมคิดว่ามันต้องเกิดอะเกิดเยอะเลย โอเค เรามารีวิวแถวแรกกันเลยดีกว่า โดยการเอาของพวกนี้เก็บไว้ก่อน เอาไฟเก็บครับผม เฮ้ย ตะกี้กูเอาอะไรออกไปวะ เอา pig ออก โอเค นะตะกี้เหมือนผมเอาอะไรออกไปหรือเปล่าวะ เออ ช่างมันเถอะนะฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้ๆน่าจะใกล้ๆเคียงกันนะครับผม เดี๋ยวโอเค เอานี้ใส่ เอานี้ใส่ นะฮะ แล้วก็เอาอันนี้ เอานี้ออกก่อนก็ได้นะฮะ ต่อไปก็ทำการ นี่ครับผม อันนี้มันเป็นอะไรครับเนี่ย flower pig พระเจ้า มีดอกไม้ Oh my god กูทำอะไรเองได้ไหมจ้า ชาทำอะไรไม่น่าได้วะครับ โอเค เราเปลี่ยนแค่นี้ เฮ้ย เดี๋ยว come back man come back โอเคนะครับผม ก็ถือว่า noob นะครับผมสำหรับflower pig นะฮะทิ้งไปนะผมต่อไป Enderman Chicken น่าดูกากมาก Oh my gosh ทุบทีเหอะ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆ นะฮะ มันถามว่ามัน drop อะไรเหรอ ไม่ drop อะไรนะ เฮ้ย มึงหายไปเลยเหรอ มึงให้กู ทุบให้ตายก่อนเดี๋ยว โอ้โห นี่ครับผมก็จะ drop Ender Pearl ออกมานะผมต่อไป Flying Pig ครับผม คือหมูบินนั่นแหละ เฮ้ย มึงบินไปไหนวะ นี่ครับผมจะเป็นจำนวนหมูบินจำนวนมากนะฮะ นี่ครับผมหมูบินได้ครับผมต่อไป Cookie Master เออ Monster โอ้ มันเหมือนอยู่ในการ์ตูนเรื่อง <laughs> เหมือนจะเป็นซอมบี้แบบนะฮะ ดูครับผม ผมคิดว่าเป็นซอมบี้ชัวร์เลยครับ Cookie Monster ครับผม ได้คุกกี้ออกมานะครับ ต่อไป Squid Breast Squid Breast เอาเดี๋ยวแล้วมึงเป็นปลาหมึกยังไงวะ เวิร์ดมันปลาหมึกยังไงครับผม นะครับมึงปลาหมึกยังไงครับปลาหมึกยังไง มัน drop ink ให้ผมเหรอ พระเจ้า หนูมาผม flying slime ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับก็เป็น slime บินได้เท่านั้นเองนะครับต่อไป villager breast oh shit โอ้ตัวนี้น่าเกลียดจริงครับผม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับ game mode โอ้โหพ่น emerald ใส่อ้าวไม่แกดทุบแม่งเลยนะฮะ นี่ตายโหง <laughs> เออ ตัวนี้น่ารัก น่ารักพี่เองเหรอ นี่นี่นะครับ ต่อไปครับผมเป็นอะไรครับ Villager เอ๊ะ Villager Chicken อ๋อ อันนี้เราเคยเจอแล้วครับผม อ่ะ ต่อไป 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 ขอเปิดกล่องปริศนา วูฮู้โอเค เราเอา อันนี้ออกไปก่อน เออเออเอา นี่ออกไปก่อน นี่ครับผมโอ้ย ghast ฮะ มึงปาระเบิดใส่กูด้วยเหรอโอ้โห emerald ไฟ พระเจ้า โอ้โห นี่ครับผม emerald ไฟ โอ้โห เจ็บด้วย พระเจ้า emerald ไฟ เดี๋ยวโอ้ชอกูตบหน้า มาดิครับมา โอ้ชอโอ้โห อึด อึดด้วยอ่ะ อึดด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนทุกท่าน โอเค นะฮะ ถามว่ามัน drop อะไรบ้างก็น่าจะ drop เกี่ยวกับของ villager นั่นแหละนะฮะ ก็จะมีจำพวกแบบน้ำตา เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรวะ น่าจะเป็นพวกแบบ ghast tear ในอะไรพวกนี้ครับผมนี่ผมมี gunpowder ผมแล้วมี emerald นะฮะ ต่อไป อันนี้อะไรครับ cow villager กูแลกของกับมันได้ด้วยครับผม โอ้โห แลกกัน16ได้เนื้อหนึ่ง ตายซะไอ้บ้า นี่นะครับผม อันนี้อะไรนะ scale pig <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งเจ๋งโอ้โห โดนไฟไหม้ด้วย โดนไฟไหม้ด้วย โอ้โห แสดงว่าไอ้พวกนี้มันต้องเกิดตอนกลางคืนแน่ครับอ่ะ very weird อันนี้อ่ะ very weird pig oh my god แปลกจริง ๆ ด้วย แปลกสุดๆ แปลก <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันหมุนได้ด้วย oh my god เออ ตัวนี่อะไร Battle Sheep Battle Sheep ครับผม โอ้โห อ๋อหอกลับมาก่อน คล้ายๆตัว Blaze นะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันทำอะไรเราได้ อ่ะ จัดมา โอ้ชออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุบผมไปก่อน เอ้ยแต่เจ้าหมอนี่มันไม่ได้ทำอะไรเรานะครับ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยทำดิ โอ้โห มึงจัดหนักกูเลย แป๊บนึงแป๊บนึงผมเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลย กูทุบมึงก่อนได้ไหมนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น biome ใหม่นะ ผมลืมอธิบายไปว่าจะมี biome นี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผม โอเค ทุบก่อน โอเค ต่อไป ผมอยากจะรีวิวตัวนี้มากเลย กดที่ขวาที่มันได้ไหมวะ กดที่ขวาก็ไม่ได้ว่ะ พระเจ้า หน้าตาเองน่าเกลียดมาก เดี๋ยวเอาให้เทพเจ้าทอลงโทษ ซุ่ม โอ้ เป็นซอมบี้ pigman <laughs> ต้องได้รับการฟ้าผ่าก่อนนะผมอันนี้อะไร Flying Squid ก็อย่างที่บอกครับผมว่าเป็นปลาหมึกบินได้แค่นั้นเองนะผมอันนี้อะไรครับ Dirt Golem Golem นินเหรอ พระเจ้าน่าเกลียดมาก uppercut มัน uppercut มัน โอ้ shit โอ้โอ้โห ตายแล้ว drop ดินมาให้นะฮะ uppercut มันลูก uppercut มัน ผมอยากลองตีมันโอ้ครั้งเดียวตายนะผมเพราะว่ามันเป็นยังเป็นดินอยู่นะผมเป็นดินกากๆนะฮะ ต่อไปอันนี้อะไรวะ Wither โอ้ Wither หน้าตาแบบนี้ กูอยากจะฆ่าตัวตายนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทำยังไงกูถึงจะฆ่ามันได้วะเนี่ย <laughs> โอ้โห Villager Wither เนี่ยครับผม พระเจ้าตบแม่งอย่างนี้แหละ ตายครับผมตายซะไอ้บ้าเอ้ย ตาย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  โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำลายพื้นดินได้ด้วยเหรอวะ สุดยอดเลยว่ะ เออ ตายครับผมอย่างนี้แหละครับแป๊บนึงรู้สึกเสียงดังไปป่ะเอาเสียงไม่ดังไปนะฮะ ต่อไป อันนี้ผมรีวิวเสร็จหมดละ โอเค เราจะเอาของที่ไม่จำเป็นออกนะฮะ นี่เลย เออเกือบไปลง <laughs> ไปกดใส่ตัว save โทษโทษโทษ อ่ะ ต่อไปนะครับผม เหลืออีก2แถวนะฮะ นี่ครับผมเอามายัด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 ไว้ อันนี้นี่ cow villager เรา spoil ไปแล้ว อันนี้นะ fat chicken ไก่อ้วนนะผม อ้วนจริง ๆ เบย อุ้ยเป็นแม่ไก่อ้วน ลองฟ้าผ่าที่เขาดิครับ โอ้ ถึงกับตายเลยทีเดียวนะฮะ ถึงกับตายเลยทีเดียว <laughs> โอเค เจ้าไก่อ้วนนะผมดูแล้วแม่งน่ารักมากอะต่อไปเนี่ยอะไรวะ Horse เฮ้ย เดี๋ยว เสียงเป็น villager เหรอ Oh my god ทุบทีเหอะนะฮะ เห็นแล้วเพลีย นี่อะไร โอ้ แต่กลายเป็นตัว ghast เนี่ยครับผม แต่ว่าอยู่ในร่างปลาหมึกอะไรประมาณนี้นะผมต่อไป นี่อะไรครับ เฮ้ย turning pig <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหมุนตัวแบบ360องศา พระเจ้าออกกำลังกายอยู่นะฮะ ช่างมันเถอะ ทุบทุบแม่งก่อนเนี่ยครับอันนี้นะครับ ชิคเคิลชิคาว <laughs> อันนี้เจอแล้วใช่ไหมต่อไป Ender Villager ฮะ warp ได้เหรอ ฮะ warp ไม่ได้นะฮะ รู้สึกมันน่าจะอยู่อีกแบบหนึ่งอ่ะเฮ้ย warp ได้ warp ได้ครับผม แล้วก็ warp หายไปเลยนะฮะ ต่อไป Chicken Case นะครับ เฮ้ย เราอยากลองดูเหมือนกันว่าเจ้าบ้านนี่มันจะปล่อยอะไรใส่ผม ปล่อยไข่ เฮ้ย อย่า อย่า อย่ารุนแรงไอ้บ้าเอ้ย กูเกือบตายเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ แล้วจะปล่อยไข่ระเบิดใส่เรานะครับผม ต่อไป นี่อะไรครับเนี่ย มันอ่านว่ายังไงวะ ครูเอสตัส ครูเอสตัสเหรอครับ มันคือตัวอะไร เฮ้ย นาย นายน่ารักจังเลย ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันนี้ตัวอะไรครับ แป๊บนึงกินดินก่อน <laughs> เพื่อให้เลือดมันเพิ่ม ฮัลโหล guys ฮัลโหล เฮ้ยน่ารักอะตัวอะไรวะ จอ อ้าวเฮ้ยแต่ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก นะฮะตัวนี้น่ารักมากตัวนี้น่ารักมากนะครับผมแปลกจริงแปลกแต่จริงเนี่ยผม สุดยอดมากเลยนะฮะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ Dirt Chicken เรายังไม่ได้รีวิวไงนะฮะ เฮ้ยไก่ดินมึงลอกเลียนแบบลายดินเข้ามาเลยนี่ว่า เชด ทุบทีเลยครับ เฮลโลเพียนะครับผม อ่ะเอาไว้ตรงนี้ครับผมต่อไปเหลืออีก แค่นี้แล้วฮะ ที่จะเป็นการรีวิวอันนี้อะไรครับ โอ้โห creeper รูปแบบใหม่ล่าสุดเฮ้ย ยาจะตายแล้วเอ้ย creeper รูปแบบใหม่ล่าสุด โอ้มีธนูโอ้ชอแป๊บนึงแป๊บนึงเออจะ กูขอคิวมึงเหอะ นี่ครับผม ตายปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะผมคิดว่ามันแม่งผมคิดว่ามันแม่งไม่น่าจะระเบิดอะเท่าจริงๆนะผมอันนี้ตัวอะไรครับ Villager Spider น่าเกลียดมาก โอ้แม่งวิ่ง spear ฉัน <laughs> ทำร้ายด้วยนะครับ ต่อไปฮอทดอกหมาร้อนพระเจ้านี่มันฮอทดอกนะครับผมจริงๆ นะฮะเดี๋ยวแต่มัน <laughs> แปลกแปลกแปลก creeper chicken โอ้โห โอ้ โอ้ โหก็ถือว่าไม่ค่อยรุนแรงนะ Dragon โอ้ ไม่ จริง โอเคครับผมกลับมากันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับหลังจากที่ตะกี้ครับผมนะฮะผมตีมังกรไม่ได้ครับผมรู้สึกว่า bug ของตัวเกมนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ bug ของ mod นี้ผมยังไม่สมบูรณ์นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าทุกครั้งที่ผมตีมังกรนะฮะผมแม่งจะหลุด เลยทำให้ผมฆ่ามังกรไม่ได้โอ้ my god นะครับผมโอเคหลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้ทำการทิ้ง Rabbit Pig นี่ไปนะครับผมก็ทำการขอรีวิวกันก่อนโอ้ my god Rabbit Pig โอ้นะฮะผมไม่อยากจะรีวิวไอ้มังกรบ้านนั่นอีกแล้วครับผมนะฮะเราทำอะไรเขาไม่ได้ครับผมทำทุกครั้งเกมเด้งทุกครั้งรู้สึก mod ยังไม่สมบูรณ์นะฮะเป็นอะไรที่เพียมากแป๊บนึงถ้าเรากระโดดตีเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมโอ้ my god นะฮะต่อไปครับผมอะไรวะ Arrow Storm Skeleton โอ้ โอ้ หล่อโอ้โห <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวบางทีมันก็เกินไปป่ะวะเดี๋ยวกูเล่นแป๊บเดี๋ยวกูเล่นแป๊บผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันเป็นอย่างนี้โอ้โห Arrow Storm Storm พี่เหรอโอเคเดี๋ยวเราเสกนี้ไปอ๋อ Snow Golem เดี๋ยว Snow Golem เดี๋ยวผมใส่ชุดเกราะเพชรอย่างนี้แหละ แป๊บนึงนะเกราะเพชรเกราะเพชร นี่ เป็นไงเองเดี๋ยวเอานี่ออกโอเคนะฮะแล้วก็ใส่ชุดเลย ผมจะทำการฆ่าเจ้าหมอนี่นะฮะโดยใช้ดาบเพชรของผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้เปล่า จะ โอ้โอ้เออเอ้า พี่เองเหรอแม่งมึงยิงมาแบบนี้มึงไปยิงกับแลมโบ้เหอะนะจริงๆ แป๊บนึงกูเสกเพื่อนมึงมาก่อนโอ้เสกเพื่อนมึงมาโอ้มึงไม่ยิงมึงไม่ยิง <laughs> ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งโอ้โหพี่มึงเหรอ ไอ้ มึงอย่าอยู่เลยบ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่น้องใจเย็น ใจเย็นโอ้ยใจร่มๆกูจะตกอุ้ย ชิด จะทำไงดีครับเจ้าหมอนี่มันก็เดินทางเข้ามา คือเก็บเลยคลิปคานเข้ามาที่เราเจ้าโอ้โหโอ้มึงอย่าอยู่เลยแล้วกันนี่มีก้าบอมมีก้า TNT เดี๋ยวมึงโดนโอ้ อย่าโอ้ โอ้โห ก็ร้ายกาจนี่หว่าเฮ้ยคุกกี้ นะคุกกี้อยู่ตรงนี้คุกกี้โอเคผมเปิด game mode ละโอเคโอเคเรา จะทำการขอไม่ยุ่งกับเจ้าหมอนี่ไอ้บ้าให้ตายเหอะมึงยิงมันว่าเล่นเลยครับ ร้ายกาจมากอ่ะ นะ เอาเล่นอย่างนี้เล่นที่บ้านเลยดีกว่า <laughs> โคตรร้ายกาจนะผมโอเคเราจะมารีวิว RTNT อีกรอบหนึ่งนะครับผมอย่างที่ตะกี้นะแล้วกูเล่นมากไปหน่อยนะครับผมโอเคเอาอันนี้ครับผมแล้วก็ ทำการลองจุดดูครับผมมีก้า TNT วิธีการ craft มีไหมครับ ไม่มีวิธีการ craft นะครับผมรู้สึกเจ้าหมอนี่ต้องเสกออกมาอย่างเดียวบ้างหรือไม่ก็ต้องหาตาม drop อะไรประมาณนี้โอ้โห นะฮะเราจะทำการลองกับหมู่บ้านแสนสวยดูนะผมว่าจะมีผู้รอดชีวิตจากมีก้า TNT กี่คนเนี่ยผมเราจะมาลองดูอะไรดีกว่าอันนี้เอาไว้ <laughs> แปะไว้ตรงหลังคาบ้านโอ้ my god โอเคเราจะทำการวางระเบิดเนี่ยผม ทั่วราชอาณาจักรนะฮะ อย่างนี้แหละเราจะลองดูว่าจะมีใครเหลือรอดจากหมู่บ้านสักกี่คนนะผมโอ้ เงาสุดยอดสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ต้องมาสวิงแขนเล่นเลยครับลาก่อยเพื่อน นี่นะฮะเราจะมาลองดูกันระเบิดทีก็บึ้มติดกันเลยโอ้เช็ดโอ้โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูจำได้ว่ากูระเบิดตรงนู้น โอ้ ไม่นะเพื่อน มันรุนแรงกว่าที่เราคิดครับผม ดูดิครับ พระเจ้า พระเจ้าเฮ้ย มึงล้อกูเล่นเปล่าครับเนี่ยเฮ้ย ดูดิ โอ้โหแสดงว่ามันต้องใช้แบบติดๆกันหลายๆอันอย่างนั้นเหรอโอ้โห สุดยอดมากเลยครับเอาโอเคนะผมใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสำหรับใครที่อยากเล่น mod นี้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ตามข้างล่างนี้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ